คุณประสบปัญหาแมสขาดตลาดหรือไม่ หรือว่าเป็นเพราะเราไม่รู้ว่าใครกักตุนสินค้า คุณเจอปัญหาแมสที่ใส่ลำบากหรือเปล่า มันทำให้คุณต้องไปซื้อใหม่อยู่เรื่อย ใช่ไหม ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณใช้ แชมป์ว่าว นี่ทำแมสด้วยเหรอ คนเราจะรู้สึกยังไงวะว่า ผ้ายี่ห้อที่เราไว้เช็ดพื้นเช็ดคราบสิ่งสกปรกเนี่ยมาเป็นหน้ากากอนามัย <laughs> โอเค โฆษณาแปลกๆอีกแล้วนะครับ คราวนี้แชมป์ว่าวไปทำแมส ไปทำหน้ากากนะครับ อืม เหมือนแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเลยว่ะ ที่แบบว่าจะทำทุกอย่างนี่ครับ อะไรอะไรมี่มี่นี่แหละนะครับใช่ไหมวะ เออ น่าจะใช่นะครับ
Get the ShamWow mask made in Germany and the U S A.
อืม
It's made with the same high
โอเค แต่ก่อนจะเป็นจากเยอรมันอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้มี ยู เอส เอ ด้วย
tech material used to make surgical masks. But the thing is, you can't wash these.
อือหือ
ShamWows are machine washable, reusable, and disposable masks.
นั่นไงเห็น ไหมซัก ได้อ่าฮะ
Come on, you're wasting them like you're a billionaire at a nightclub. Check
โอเค ใช้วัสดุวัสดุเดียวกับหน้ากากที่เขาใช้ผ่าตัดนะครับ อืม คลิปที่แล้วมีคนบ่นนะครับว่าผมพอสบ่อย ถ้าผมไม่พอสเนี่ย คนที่เขาฟังอังกฤษไม่รู้เรื่องเขาจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
this out. ShamWows are infused with real zinc to help fight and stop bacteria and other microbes.
โอเค อือ หือ มีสังกะสีนะครับ
It's light, breathable, and has a cotton inner layer for comfort. Almost all cloth masks are made with woven fibers, which allow airborne germs and viruses to get through easily.
อืม อื
But ShamWow is non-woven and prevents microbes from entering, keeping you safe and sound.
ม โอเค แชมป์ ว่าวเขามีแบบว่า
So you get it all. Comfort, zinc, reusability, and the best protection.
เส้นใย เยอะนี่ครับ
Those other masks you see on T V are made in China.
อืม
I love Chinese people too, but come on.
อ้าว
Quality-wise, go with the U S A. And you save the environment.
อืม เหยียดเขาทำไมเนี่ย
Forget the environment. Save yourselves.
Get your ShamWow mask with zinc for only twenty-nine ninety-nine plus free shipping. But if you call now, you'll get a second ShamWow mask free. Just pay for processing. Call one eight hundred two three nine two one three four. That's one eight hundred two three nine two one three four. one eight hundred two three nine two one three four. Call now.
ทำไมโฆษณาพวกนี้ดูทีไรมันน่าเหลือเชื่อมันเกินจริงจังวะ บางทีผมคิดนะว่าเขาทำเป็นมีมหรือเขาทำออกมาขายจริงๆวะเนี่ย แล้วปรากฏว่าผมไปหาข้อมูลเนี่ยเขาทำขายจริงๆ แถมมีคนมารีวิวด้วย ชื่อคลิปว่า แชมว่าว Face Mask Review เนี่ยเกิดเกิดรีวิวแมสแชมว่าวอ่ะ
Are. I'm ready to take it off. Missouri's out of lockdown and everything
อื มฮึก็ไม่ไม่ไม่สีเหลืองเหมือนเหมือนในคลิปนี่ครับ
and stuff. You know, and it's just a soothing feel. It's not like a rough like this.
อืม ผมว่าก็ดูดีอยู่นะ แต่ถ้าใช้ในไทยนะครับ ปัญหามันก็คือ มันมีโลโก้แชมว่าวติดอยู่บนหน้า <laughs> มาไม่นู่นไหม ผมก็เข้าไปส่องช่องเขาเนี่ยครับ ช่อง แชมว่าวเนี่ย รู้สึกว่าจะมี Product เยอะมาก อือหือ เยอะจริงๆนะ Product เขาเนี่ย เยอะจนบางทีผมคิดว่ามันเป็นมีมอะ จริง อย่างเช่นอันนี้นะครับ Invisible Spot อืม เดี๋ยว เราคอยแยกหมวดหมู่ไปทำคลิปเกี่ยวกับเขาอย่างเดียวเลยดีกว่านะครับ แต่วันนี้เรามาดูโฆษณาแปลกๆ อ่าฮะ ชิโมโนะ Peeler เครื่องปลอกนะครับ ยี่ห้อชิโมโนะ อืม หน้าตามันก็คล้ายๆบ้านเรานะ อ่ะ มันจะเป็นยังไง
I would like to introduce to you the multi-purpose peeler,
โอ้โห เสียง เสียงน้อยอย่างเยอะ
one of the uh, Shimono products.
อ่า ชิโมโนะ Products
Okay, so you have here the peeler, you have here the two grater.
อ่าฮะ
You have big and then you have small grater.
อ่ามีอันใหญ่กับอันเล็กนะครับ
Now go together in one set. So I, I want to teach you how to peel
ฟังจากสำเนียงแล้วนะครับ น่าจะ Japanese นะ ไม่ Japanese ก็ Chinese นะครับ
vegetable, any vegetable like vegetable or fruits.
อือฮึ
So remember,
อ่าฮะ ผักอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นผักที่ ที่เป็นผลไม้ อืมอืมอืมหมายถึงพวกผักหัวอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ ที่มันอาจจะเหมือนผลไม้ แต่มันเป็นผัก เออ เอางงไปอีกกูเนี่ย
the blade is uh, two blades, two-sided blades, okay?
อือ หือ มีใบ มีดบนล่างนะ
So when you do peeling, you start from the top up to
ครับ อืม อ่า
down to the bottom,
โอเค ปอกเปลือก
bottom to the top. In other words, up and down. Mango, apple, papaya, carrots, potato.
ว้าว ที่ขูดบ้านผมทำไม่ได้นี่ครับ ที่ขูดบ้านผมต้องฝั่งเดียว ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ลอกออก โอเค โอเค
You can do peeling. Only the skin you peel here.
เอาจริงคลิปนี้ตั้งแต่
Okay?
สอง พันสิบสี่
So now,
แล้วเนี่ย
how about slices? If you want to make slices,
อือฮึถ้า ต้องการหั่นนะ
just hold your peeler this way and then work the
ครับ โอ เคทำแบบ นี้
carrots across the blade. So you have here your lots of slices,
โอ เคมันก็จะสไลด์ อืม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 
uniform cutting for your salad or
ดูเหมือนใบมีดมันจะหมุนด้วยนะครับ
dishes. Okay? So now,
มันก็เลยอาจแบบ ว่า
I'll teach you how to make design.
ทำให้หั่นง่าย
Making design, use the hook. Remember the hook.
The
You can make section.
signs
Your thumb must be here and then pull like that.
ทำ สัญญาณเหรอสสสสัญญาณอะไรสัญลักษณ์เหรอ
You can make four or five sections to make flower shapes
โอ้ ทำ
like this, okay? After that, you see here the flower shape, and then you slice.
ให้เป็นรูป ดอกไม้ โอ เค
How to slice? Hold your peeler this way and then work the carrots across the blade.
อือฮึ อืม อืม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 
So you can make a lot of slices of
ไอ้เครื่องนี้เครื่อง เดียวก็โอเคแล้วนะครับ
flower for decoration.
โอเค
Now, I'll show you how to make uh, strips. For making strips, you have here
ตะกี้เขาพูดว่าอะไรนะ strip strip เดี๋ยวหั่นฝอยเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงฝอย อืม ไม่ใช่ว่ะ
Shredded.
อันนี้ shredded ฝอยล่ะ fish
Fuzz.
first หรือว่าเป็นเส้น หั่นเส้น sliced เฮ้ย strip คืออะไรอ่ะคือคือ ผมว่าไม่น่าใช่นะ ไม่น่าจะใช่ strip ไม่น่าจะใช่ strip โอเค
Okay, the two grater.
อืม
How to make strips.
อืมฮึ
Example for your carrots. Okay, so this is a big strips.
อืม
Just hold this way and then you can make big strips here. Now if you want small strips, use the
โอเค ผมไม่รู้นะครับว่า strip นี่คืออะไร เดี๋ยวลองพิมพ์มั่วดู strip strife strip strafe เฮ้ย หั่นฝอยภาษาอังกฤษว่าไงอ่ะ เราพิมพ์ภาษาไทยไปแล้วมันเป็น slice นะครับอ่าโอเค โอเค ไม่เป็นไร ใครรู้คอมเมนต์นะครับหืมแชมมี่ นอกจากแชมว่าวแล้วยังมีแชมมี่อีกนะครับ โอเค โอ้ โอ้โห
Hi, this is Jerry the Chamois Man. This is the
แชมมี่แมนเลยเหรอ
chamois. It has a very unique feel. It feels like leather when it's damp. Watch this. Leather chamois are good because it holds six times the weight liquids.
โอเค ก็อย่าว่างั้นว่างี้นะครับ
ShamWow holds twelve times.
อือ
This is the Super Chamois Viscous Rayon from Germany, holds twenty-one times weight liquids.
ขิงนี่ครับ เขาบอกแชมว่าวเนี่ย เช็ดได้เท่าไหร่วะ สิบสอง ครั้ง แต่ซูเปอร์แชมมี่นะครับ เช็ดได้ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง และมาจากเยอรมันแท้ๆ โอ้โห ขิงกันตั้งแต่ตอนต้นเลยว่ะ
Cars, trucks, S U Vs. Use it in the kitchen instead of paper towel. Now spill something on the floor, you could use as mops to clean your floor. Dishes, countertops, tables. Look at this, they hold lots of liquid. Lots and lots of liquid. Pick them up with a spill. Here's what people like the most. There's no drip, no leaks, no mess. They have to be damp to absorb. Put them in water, wring them out, ready to use. Here's how you take the water off your car. Fold it so
มันไม่ต่างอะไรจากแชมป์ว่าวเลยวะเราแค่เอาแชมป์ว่าวมาแปะกันสองแผ่นหรือเปล่าวะ แล้วก็ได้แชมมี่เหรอ แชมมี่ยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับ แชมป์ว่าวสิบสองครั้ง แชมป์ว่าวสองแผ่น ได้ยี่สิบสี่ครั้ง ว่าไปนู่นไหมโอเคเดี๋ยวผมจะดูไปต่อนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
You know what it's like when somebody it's in the carpet. Your friends come over a glass of red wine, it's in the carpet. Drunk.
โอเคผมว่าไม่แตกต่างว่ะน่าจะเหมือนกันหมดเลย เพียงแค่ว่า แชมมี่นะครับซับได้ดีกว่าแชมว่าวแชมว่าวเนี่ยสิบสองครั้งแต่แชมมี่ยี่สิบเอ็ดครั้ง เหมือนกันหมดนะครับวิธีรีวิว เหมือนกันเป๊ะ โอเคเพราะฉะนั้น แชมมี่ขอผ่านนะครับ ความจริงก็มีของไทยอีกนะ เราดูของไทยอีกสักอันไหม หรือว่าของฝรั่งต่อดี อืม
พี่ใช้กล้องตัวนี้มานานหรือยังอะ
อือฮึ
นานแล้วล่ะ
แล้วคุณภาพเป็นไงมั่งอะ
ไม่อะ ไม่รู้เป็นอะไร
เลนส์เสื่อม
เสื่อมเลย
มันมัวมัวใช่ไหม
อ๋อ เดี๋ยว
เออเออใช่ใช่
นานแหละมีเลนส์ตัวใหม่มาจากอเมริกา
อือฮะ โอเค
เอางี้พี่เอาเบอร์โทรผมไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวยังไงพี่โทรหา
อือหือ อืมไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ
พรุ่งนี้พี่ไม่ค่อยได้ใช้ครีมเลยสิท่า
ไม่เคยใช้ครับ
ผมมีครีมกันแดดที่มาตากแดด
อ่าฮะโอเคมีครีมขายด้วย โอเค
เอางี้พี่ทำประกันชีวิตมั้งยังที่เกิดฟุตบอลกระดงกระเด็นมาหัวล้างข้างแตก
โอ้โห อืม
ชื่นชมคนขยัน
อ๋อ Black Up
กาแฟกระป๋อง Black Up Black Up
เดี๋ยวอีกอันนึงรู้สึกว่าจะเป็นผู้จัดการนะครับนั่งอยู่บนรถนี่แหละรถติดไฟแดงนะครับวิ่งไปขายพวงมาลัยกับหนังสือพิมพ์เออเออเออน่าจะอันเดียวกัน อือ โอ้โห ก็ชื่อคลิปมันบอกว่าโฆษณาเก่าๆฮาฮาหาดูยากนะครับแล้วก็ อย่างที่เห็นเนี่ยภาพแตกยับ เก่าจริง อืม โฆษณาอะไรวะ เออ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีน้ำใจเพื่อนมาแบ่งปัน แบ่งปันเลยวะ อือหือ อืม โอเค รู้แล้วว่าแบ่งปันอะไร โฆษณาบะหมี่ชัวร์ โอเค
ใหม่ควิกรสกุ้งนึ่งมะนาว อร่อย
มันจะมีช่วงหนึ่งในวัยรุ่นของผมเนี่ยที่ผมไม่ได้แตะไม่ได้ดูทีวีเลยเนี่ยหรืออาจจะไม่ได้ดูสื่ออะไรเลยสักนิด คือช่วงที่ผมออกมาหางานทำเนี่ย แล้วก็อยู่ห้องเช่าแบบโทรมๆแบบไม่มีทีวีอะไรแบบนี้ อืมเพราะฉะนั้นผมจะเซนซิทีฟกับโฆษณาอะไรที่ผมไม่เคยดูนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแหม ไอเราก็นึกว่ามันแชร์อะไร ซีซาซีซาอุ้ยอยู่อุ้ยอยู่เนี่ย สุดท้ายมามาคุย <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ผ่านหน้าบาย สวัสดีครับเจอ๋อ ถ้าใครสังเกตนะครับ เก้าอี้ตัวนี้กลับมาแล้ว ใช่ ผมกลับมาศัตรูศัตรูศัตรูมาอีกครั้งนะ